20 ตัวละครชายสวมแว่นกันแดดที่ได้รับการโหวตมากที่สุด แว่นกันแดดเป็นไอเทมที่ช่วยเสริมความเข้มให้คาแรคเตอร์ดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนบางครั้งเห็นแค่แว่นกันแดดก็รู้เลยว่าเป็นใครทำให้วันนี้เราเลยอยากจะพาทุกคนมาดูกันว่าจะมีตัวละครหนุ่มสวมแว่นกันแดดคนไหนบ้างที่ได้รับการโหวตมากที่สุด จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า 243 โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ 20 ดองกิโฮเต้โดฟามิงโกจากเรื่องวันพีซ 58.9 คะแนน อันดับ 19 มิโดบันจากเรื่องเกตเบเกอร์ 59.2 คะแนน อันดับ 18 เลโอริโอพลาดิไนจากเรื่อง Hunter Hunter 60 คะแนน อันดับ 17 Vash the Stampede จากเรื่องไทกัน 60.2 คะแนน อันดับ 16 คาตาโอกะเทชชินจากเรื่อง Ace of Diamond 60.2 คะแนน อันดับ 15 ผู้เฒ่าเต่าจากเรื่องดราก้อนบอล 60.6 คะแนน อันดับ 14 ทัตสึคนอมตะจากเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋า 60.9 คะแนน อันดับ 13 ซากาโมโตะทัตสึมะจากเรื่องกินทามะ 61 คะแนน อันดับ 12 อาบุระเมชิโนะจากเรื่องนารูโตะนินจาจอมคาถา 61.1 คะแนน อันดับ 11 พอกโกลอสโซจากเรื่องพอกโกลอสโซสลัดอวกาศประจันบาน 64.3 คะแนน อันดับ 10 ชาอัสนาเบิลจากเรื่องโมบิลสูทกันดั้ม 64.5 คะแนน อันดับ 9 คุโรอิโซะจากเรื่องชินจังจอมแก่น 65.8 คะแนน อันดับ 8 อิคาริเกนโดจากเรื่องอีวานเกเลียน 65.9 คะแนน อันดับ 7 บันตะทาคาคุระจากเรื่องชินจังจอมแก่น 67 คะแนน อันดับ 6 โซลามาเมะทาโร่จากเรื่องด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ 67.2 คะแนน อันดับ 5 ฮาเซคาวะไทโซจากเรื่องกินทามะ 67.7 คะแนน อันดับ 4 โทคุโร่คนน้องจากเรื่องคนเก่งฟ้าประทาน 67.7 คะแนน อันดับ 3 โกโจซาโตรุจากเรื่องมหาเวทผนึกมาร 68.8 คะแนน อันดับ 2 นานามิเคนโตะจากเรื่องมหาเวทผนึกมาร 70.2 คะแนน และอันดับ 1 คือมัสึดะจินเปจากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน 86 คะแนน